น้องเควา
Action
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อคาเวียร์รักพี่ฟานนะครับ วันนี้พี่จะมาทำการ สอนยกหน้ากันนะครับ แล้วมาลองเคี่ยงการแรงด้วยนะครับ
ยังไงครับ
ซึ่ง
รถอะไรครับ
ยกฮะ
ยกหน้ารถอะไรครับ
รถเสียครับ
หืม
รถจักรยานครับ
จักรยานครับ ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ยี่ห้อเสียครับ
เสียครับBMX เหรอครับเนี่ย
อะไรนะครับ
BMX เหรอครับ
อะไรครับบีเม
รถคุณเนี่ย
ครับ สิ่งพร้อมจัดมาเลยนะครับ
คุณจะมาทำอะไรโชว์ครับวันนี้
ยกหน้าชัวครับ
ยกหน้าโชว์
แต่ต้องสอนกันนะครับ
ครับ
ก็ข้อที่หนึ่งเราจะต้องปั่นใช่ไหมครับ แล้วเรายืน บนที่ปั่นใช่ไหมครับ
ครับ
เรายืนบนที่ปั่นแล้วเราก็ยกตัวมันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ยกตัวมันขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ต้องยกสูงก็ได้ครับ
ครับ
ประมาณที่ครับ ยกประมาณนี้ครับ แบบว่ายกสูงถ้ายกสูงไปนานๆดีก็ระวังล้มเลยนะครับ
ครับ
พี่ก็เคยยกสูงนานๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็ล้มครับ
อ่ะ
แต่ว่า
พร้อม
คนที่ ยกหน้าไม่เป็นนะครับ อยากยกอะครับ ลองยกดูแล้วไม่รู้ข้อดีเลยนะครับ จะล้มได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ มาดูวิธียกกันนะมาครับ
คุณล้มไปกี่ครั้งแล้วครับ
2-3 ครั้งมั้ง
วันนี้จะมาสาธิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ พร้อมแล้วยังครับ
ก็พร้อมนะครับ
ครับ
สอนความเร็วแล้วก็ปั่นมาเร็วๆแล้วก็ยกเลยนะครับ
ครับผม มา
เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงนู้นกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับปั่นเลยครับ เอา เป็นอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
สูงไหมครับ
พอได้อยู่ครับ
ก็ เมื่อกี้เห็นพี่ไม่ล้มใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นท่าล้มไหมครับ
ไม่เห็นครับ
อ้าวไม่เห็นจะล้มเลยเหรอครับ
ครับ เป็นไงครับ ฝากยังไง ฝากถึง คนกำลังหัดยังไงบ้างครับ
ก็ เราก็สิวๆนิดหน่อยครับ คันๆมือตรงนี้นะครับ คันมือเราก็ยกขึ้นเลยครับ ยกสมมติว่าถ้ามันสูงใช่ไหมครับ แล้วก็ เราก็ผ่อนให้มัน โดนด้านล่างใช่ไหมครับ สมมติว่าถ้าเรายกแล้วเรากลัวใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ผ่อนมันลงด้านล่างครับ ผ่อนคันเร่งก่อนนะครับ ผ่อนคันเร่งก่อนผ่อนลงครับ ถ้าปั่นถ้าเร่งไปด้วยครับ ผ่อนไปด้วยนะครับ มันอาจจะเกิดสาเหตุก็ได้ มาลองความเร็วกันครับ
สุดท้ายนี้ก็
ฮะ
สุดท้ายนี้ก็
มาลองความเร็ว
ปิดคลิป
ความเร็วก่อน
อ่า
มาดูกันว่าความเร็วการยกหน้านะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ ว่าไม่แต่ผมจะไม่ลกนะครับ ผมจะมาลองความเร็วการยกหน้าของผมเองครับ
จาน1,800ไป1,800 9 1,800 4 บาท 1,800
ความเร็วเร็วไหมครับ ผมยกหน้าครับ
จะมาเกานะ
ผมสาธิตให้ดูครับ เร็วไหมครับ ที่ผมปั่นนะครับ
โอเค
ใช้ได้ไหมครับ
ครับผม
ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ ปิดคลิปครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
บ๊ายบายครับ